สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกมยิงปืนแล้ววันนี้ ก็เป็นเกมยิงปืนแบบแนวเนื้อเรื่องนะ เราจะไปเล่นที่เริ่มแรกเลย คือก่อนเราจะมาถึงเหตุการณ์นี้คือเรา ไปสู้มาก่อนแล้วนะสู้กับเครื่องบินสู้กับเรืออะไรอย่างนี้ กราฟิกเกมนี้สวยมากบอกเลย แต่ว่าเสียดายตรงที่ปืนมันไม่มีอัปเดตเข้ามานะ มา ผม ตื่นมาก็เจอ โอเคครับ เฮ้ย
This way. My name is Mimi. Ruth sent me.
งอบ
We need to get out of here. Wait here.
เฮ้ยไม่นะ อย่า จิ้มจิ้ม เฮ้ยหยุด เฮ้ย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 ทำไรอ่ะทำไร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  เจ๊อี อย่าขวาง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  โอเค ปลอดภัย เช็คเช็คซ้ายเช็คขวา ยิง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  เปลี่ยนแม็ก ตูอยู่ฝั่งซ้าย ขวา เปลี่ยนแม็ก ยิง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  โอเค ฝั่งขวาหนึ่งตัว โอ้ยเจ็บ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 แอบกัน ยิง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  มีมีดไหมเนี่ยมีมีดไหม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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างบน แตก โอเค โอ้ขอบคุณครับ โอเค แล้วเราก็จะ ตัด โอเคมาเริ่มเนื้อเรื่องต่อ หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอส้นเตียนทันทีเลย เอาแล้ว
Come on, we need to hurry.
เฮ้ยสวัสดีครับ เอ้ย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  โอ้ล้ม เฮ้ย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 หัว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 
Let's go.
หัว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  โอ้ยอุ้ยไม่มีที่กันบังให้ด้วย
This way.
โอเค หัวแตกไปละ โอเค มาสิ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  ยืมอาวุธหน่อย ขอบคุณมาก ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร เฮ้ยทำอะไรอะ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร อุ้ยตกตกตกช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคแตก เปลี่ยนปืนหน่อย เปลี่ยนไม่ได้อีก เอา โอ้โหนี่มัน โอ้โหของดี Fire in the hole อ๋อไม่ใช่ ศัตรูอยู่ข้างหน้าหนึ่ง เฮ้ยอย่าทำโดนพี่สอง จึ๊บ ไปตายเลย เอ้ย ปืนอะไรเนี่ย เสียง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ไม่ ตัด โอเค
Nice. Come on, come on.
Come on come on come on เอาสิ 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 มาสิ เอ้ย จะเอ๋ กระตืบ อุ้ย ลูกกระสุนจะหมดแล้วยืมปืนหน่อย ตกใจ โอเค ไม่มีนะ จะเอ๋ เอาสิ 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 ว่าไงพ่อหนุ่ม โอเค แล้วเราก็จะตัด โอเค หลังจากที่เราไปวัดอีกวัดหนึ่งแล้วนะ ในเรื่องต่อจากครั้งที่แล้วเลย ครับ สวัสดีครับ อุ้ย นี่ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย แอบ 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 แค่นี้ก็ยิงไม่โดนเหรอพ่อหนุ่ม สวัสดีครับ อุ้ย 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 แอบก่อน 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 สวัสดีครับ อุ้ย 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 เอาสิหมอ โอเค เลื่อน ปืด โอเค เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนปืน เปลี่ยนแม็ก เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย ไม่นะมิคุ ผมยอมแล้วครับ โอ้โห ดีมากไอ้สอง สัตว์ที่ไหนกันล่ะ จอห์นวิท เฮ้อ เฮ้อ มาไม้มวยไทย เฮ้ย ผมขอทีบ เฮ้อ สไลด์ เฮ้ย มาสิ เปลี่ยนข้างอะ เปลี่ยนข้าง หักแขน ฉีกถุงเลย เฮ้ย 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 เออ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 หลบ เอ้ย กัน โอ้ ขอบคุณมาก
He's dead.
แต่ขอปืนก่อน
Kill him.
ไม่ต้องพูด เอามา เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เปลี่ยนแม็ก ยิงไม่โดนเลย ตัดเชือก เฮ้ย เออ เออ
Phoenix, take the door to your right.
You're not coming?
I have to help here.
โอเค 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 ตัด มาเริ่มต้นกันต่อ มา คราวนี้เราเจอบอสแล้ว ก็มาดิครับ
Phoenix, the entrance is blocked. Make your way to the far side of the
สวัสดีครับ
Update you from there. Over.
กัดซวก เฮ้ย เปลี่ยนปืนก่อน เอาสิ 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 ปืนพกสไนเปอร์ เอาสิครับ เอาสิครับ ไม่เอา เอาปืนเก่าก็มา มันที่ครึ่งคืออะไร เอาสิเอาสิเอาสิ อีแตก เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนแม็ก สวัสดีครับ อุ้ย
Pulse is on the way. Hold your position. Over.
เฮ้ยเอาไป เอาไป เอาไป เอ้ยแตก อะไรอ่ะ อ้าวมาช้าไปนะลูกพี่
Looks like we arrived just in time. Get in.
แล้วเราก็จะตัด โอเคมา ก็มาดิ มาดูกันหลังจากที่เราเจอเรื่องในไลน์เราต้องเจอภารกิจอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย มา โผล่มาโผล่มา เอา อยู่ไหน ฮัลโหล อะ What เล็งสวยๆแล้วยิง ยิง ยิง โอเค โอ้ย เอ๊ะ ข้างบนเหรอ อุ๊ย กล่อง โอเค ลงไปด้านล่าง เอาปืนพกดีกว่า ไปไหนเนี่ย อุ๊ย มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้ายเปลี่ยนปืน เสร็จสิ้น โอ้ย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บาย